จเราถ้าตามสิ่งเด,ดเๆให้ทุกคนที่มีกมันไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้แต่จากนี้มานานเท่านานสักเพียงไหนจะมีเธอจะมีฉันมีกันตลอดไป

ก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ขตตอนเป็นสิ่งที่

nay mm -hmm. mm -hmm.